สวัสดีครับ ผมปฏิมุขชินวรโกมล sales engineer จากบริษัท Min Sen Machinery นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่งาน Metalex 2023 มหกรรมเทคโนโลยีเครื่องจักรอันดับหนึ่งในอาเซียนนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอข้างในครับ ตอนนี้เขาอยู่ที่บูธ Mazak นะครับ Mazak ก็เป็นแบรนด์ machine tool จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในบูธ Mazak เรามีเครื่องอะไรบ้างครับผม ตัวนี้จะเป็นไฮไลท์ของทาง Mazak นะครับที่เอามาโชว์จะเป็นเครื่อง turn mill นะครับก็คือเครื่องกลึง 3 แกนมีระบบ milling ด้วย ซึ่งติดตั้ง cobot ของทาง Fanuc แต่ว่าเทคโนโลยี โปรแกรมต่างๆ Mazak เขาจะพัฒนาร่วมกันกับทาง Fanuc ครับ ถัดมานะครับตอนนี้เราอยู่ที่บูธ Tungaloy NTK ครับ ซึ่งทาง Tungaloy NTK เนี่ยทาง Min Sen Machinery เราก็เป็น dealer ให้กับทาง Tungaloy NTK อยู่ ข้างในเราเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ product Tungaloy ที่เอามาโชว์มีมากมายไม่ว่าจะเป็นงาน turning งาน milling แล้วก็งาน cutting ต่างๆ ซึ่ง product highlight ของทาง Tungaloy ในวันนี้ก็คือดูมัลติเล็กที่สามารถช่วยให้ประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้ถึง 54% และสามารถกัดเจาะในตัวเดียวกันได้เลยครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธ Haimer นะครับซึ่งทาง Minsen เราเองก็เป็น dealer กับทาง Haimer เหมือนกันเดี๋ยวเข้าไปดูด้านใน Haimer กันเลยครับ ซึ่ง highlight product ของ Haimer ที่เขามาโชว์วันนี้นะครับจะเป็นตัว Power Clamp รุ่นใหม่ล่าสุดที่เป็นระบบ Air และเป็น Oil Mist นะครับใช้ละอองน้ำกับลมทำให้สามารถทำงานควบคุมอุณหภูมิได้ดีขึ้นครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธ Min Sen Machinery นะครับที่ฮ102นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในบูธ Min Sen Machinery เราอะไรมาโชว์กันบ้างครับ เครื่องแรกนะครับจะเป็นเครื่อง Mazak รุ่น VCN 430 นะครับซึ่งเป็นเครื่อง Machine Center ซึ่งเป็นแบรนด์ผู้ผลิตระดับโลกจากประเทศญี่ปุ่น โดยเครื่องที่ Minsen เรามาโชว์ในวันนี้จะเป็นรุ่น VCN 430 AL นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นเครื่อง Haimer รุ่น PowerClamp Air i 4.0 Economic ซึ่งเป็นแบรนด์คุณภาพจากประเทศเยอรมัน โดยตัวเครื่อง Shrink Fit สามารถสื่อสารกับ Tool Holder ได้โดยการสแกน QR Code ที่ตัว Holder เครื่อง CMM 3 มิติจากแบรนด์ Accretech หรือโตเกียวซิมิสึเป็นผู้ผลิตเครื่องมือวัดแม่นยำระดับโลกจากประเทศญี่ปุ่น โดยเครื่องที่นำมาโชว์ในวันนี้จะเป็นรุ่น Excel RDS ค่าความแม่นยำอยู่ที่ 1.8 ไมครอนนะครับ ถัดมาเป็นเครื่อง Creaform รุ่น Handy Scan Black Elite จากประเทศแคนาดา สามารถสแกนที่ความละเอียด 1.3 ล้านต่อวินาที มี blue laser 22 เส้น และมีค่าความแม่นยำอยู่ที่ 25 ไมครอน ทั้งหมดนี้จะเป็นเครื่องจักรที่ทาง Minsen เราได้มาร่วมงานไทย Metalex 2023 นะครับ ซึ่ง Minsen เราอยู่ที่บูธฮ101 บูธ BJ01 และพบกันที่งานนะครับ งานมีวันที่ 22-25 พฤศจิกายนนี้ เจอกันครับผม สวัสดีครับ